สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยสุภาพนะคะ นิวเพิ่งกลับมาจากไปออกกำลังกายค่ะภาษาไทยผิดอีกแล้ว คือมีหลายๆท่านส่ง inbox นะคะ ส่งข้อความ inbox กันเข้ามาเยอะมาก ตอนแรกก็มีเพียงแค่หนึ่งท่านสองท่านนะคะ ที่ก็เลยตอบแบบส่วนตัวไป แต่ว่ามีการสอบถามในเคสนี้เข้ามาเยอะเรื่อยๆ นิวก็เลยคิดว่ามาทำคลิปแบ่งปันเพื่อนๆดีกว่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไทยที่อยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ในกรณีที่มีความกังวลว่า เอ๊ะ ถ้าเราติดแบล็คลิสต์นะคะ Kronofogden เนี่ย แล้วก็ติดบูโรก็คือ anmärkning นะคะ เราสามารถเดินทางออกและนอกออกและเข้าระหว่างประเทศสวีเดนได้หรือไม่นะคะ ตรงนี้นิวสามารถตอบได้แบบการันตีค่ะว่าได้ค่ะ ไม่มีผลอะไรทั้งนั้น เพราะปกติแล้วตม.เขาจะตรวจแค่ว่าเรามีประวัติหนีแบบว่าหนีแจ้งหนีคดี มีใบแจ้งความ มีหมายเรียก แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับยังไงอะอาชญากรรมนะคะ อาชญากรข้ามชาติหรือไม่นะคะ เราสามารถถ้าเราไม่แน่ใจนะคะ เราสามารถเช็คได้ค่ะ ตรงที่ว่าจะบอกว่าไงภาษาไทยนิวพูดไม่ถูก คือเราสามารถเช็คได้ในกรณีที่สมมุติว่าเราไปซื้อโทรศัพท์ ไปติดต่อเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะ หรือไม่ก็ติดต่อเช่ารถ หรือทำธุรกรรมอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเงินนะคะ จะมีการตรวจเครดิตของเรานะคะ โดยที่บางทีเขาก็แจ้ง บางทีเขาก็จะไม่แจ้ง หลังจากนั้นนะคะ 3 วันนะคะ จะมีข้อความจดหมายเข้ามาทางจดหมายดิจิตอลก็คือ Kivra นะคะ เพื่อบอกให้เราว่าบริษัทนี้นะคะได้ทำการเช็คเครดิตของเรา นั่นแหละค่ะคือบทพิสูจน์แล้วก็เป็นข้อชี้ชัดนะคะว่าเขาได้ทำการตรวจเครดิตของเราในกรณีที่เราจะไปติดต่อในการทำธุรกรรมเรื่องการเงินติดต่อเช่า ซื้อรถหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ในกรณีที่เราจะเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยเขาจะเช็คพาสปอร์ตเราเพียงแค่ว่าดูประวัติ ว่าเรามีการหนีคดีไหมมีหมายแจ้งความไหมมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับมีประวัติเกี่ยวข้องกับอาชญากรข้ามชาติไหมแค่นั้นค่ะ เพราะฉะนั้นมันคนละส่วนกันเลย เราเป็นยังไงอะเราเดินทางเราติดแบล็คลิสต์นะคะ เราไม่ใช่อาชญากร ไม่ใช่อาชญากรรม หรือว่ามีหมายจับนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเดินทางได้ตามปกติค่ะ ไม่ว่าจะเข้าหรือออกระหว่างประเทศสวีเดนกับประเทศไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เราสามารถทำได้ค่ะปกติค่ะ โอเคนะคะ นิวคิดว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในการสื่อสารของนิวนะคะ อาจจะแบบว่าติดขัดนิดหน่อยเพราะว่า <laughs> ภาษาไทยไม่ค่อยจะแข็งแรง แต่นิวก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะคะจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะตอบคำถามเพื่อนๆที่ส่ง inbox เข้ามานะคะ สอบถามนิวกันเข้ามา มีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ inbox กันเข้ามาได้นะคะ นิวจะรวบรวมแล้วก็จะมายังไงหาคำตอบแล้วก็มาตอบให้เพื่อนๆได้รับฟังในส่วนที่เกี่ยวกับเครดิตนะคะ ครบวงจรนิวยินดีให้คำตอบค่ะสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ